แล้วก็อันนี้เนี่ยอันเนี้ยจะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นชุดเสริมข้อมูลที่เป็นข้อมูลสถิติเนาะข้อมูลสถิติเขาก็ต้องใส่เงื่อนไขการเข้าถึงข้อมูลเหมือนกัน วันที่เริ่มจัดทำข้อมูลนะคะ แต่อันเนี้ยจะมีเพิ่มเติมคือปีข้อมูลล่าสุดที่เผยแพร่เนาะว่าไอ้ข้อมูลสถิติเหล่านี้เนี่ยเผยแพร่ปีล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการวันที่กำหนดการเผย แพร่ข้อมูลเนาะสมมติว่าอ่ะเรามีข้อมูลที่เป็นสถิติแล้วเราจะกำหนดเพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้ไปอยู่ในที่สาธารณะเมื่อไหร่นะคะมีเรื่องของวันที่ปรับปรุงข้อมูลล่าสุดนะคะมีเรื่องของการจัดจำแนกเนาะเช่นเพศ อายุศาสนา ระดับการศึกษาอาชีพหรือว่าประเทศนะคะ อันนี้อาจจะต้องจัดจำแนกทางสถิตินิดนึงให้เห็นชัดๆนิดนึงเนาะว่าข้อมูลเหล่านี้คือข้อมูลอะไรนะคะ ของตัวสถิติเนี่ยจะเยอะนิดนึงเนาะมีทั้งหมด 27 รายการนะคะ อาจจะมีเรื่องของหน่วยวัดนะคะ หน่วยวัดยกตัวอย่างเช่นพวกเป็นเงินบาท เป็นไร่ เป็นครัวเรือนนะคะ แล้วก็มีตัวคูณต่างๆเนาะ เช่นข้อมูลมูลค่าการลงทุนเนาะ อาจจะมีหน่วยตัวคูณเป็นหน่วยต่อ1 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็คูณเข้าไป แล้วก็มันจะต้องมีเรื่องของ calculation method หรือว่าเรื่องของวิธีการคำนวณเนาะว่าโอเค เราได้ข้อมูลสถิติเนี่ยมาจากการคำนวณแบบไหนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของมาตรฐานการจัดทำข้อมูลเนาะหรือ standard ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นเนาะเราอาจจะทำข้อมูลสถิติเหล่านี้ มาจาก ISO หรือว่าตัวที่เป็นT6 หรือว่าเป็นข้อมูล SDDS ต่างๆนะคะ แล้วก็จะต้องใส่ URL เนาะว่าโอเค ข้อมูลสถิติเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ผ่านทางเว็บไซต์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ภาษายังเหมือนเดิมเนาะภาษาที่ใช้เป็นภาษาไทย อังกฤษจีน ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ต้องระบุลงไปด้วย แล้วก็อันสุดท้ายนะเป็นสถิติทางการหรือว่า official statistics นะคะ คือเป็นข้อความหรือตัวเลขเนาะที่แสดงถึงคุณลักษณะของสิ่งต่างๆ ในประเทศนะที่ประมวลผลตามความเป็นจริงนะคะ ตามวิชาสถิติต่างๆพูดง่ายๆคือข้อมูลที่เป็นสถิติทางการ เราก็ต้องใส่แต่อันเนี้ยไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เนี่ยคือข้อมูลภูมิศาสตร์สารสนเทศเชิงพื้นที่ต้องใส่อะไรบ้าง เหมือนเดิมเลยมีเงื่อนไขการเข้าถึงข้อมูล แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะแยกย่อยออกมาเป็นชุดข้อมูลภูมิศาสตร์นะคะ ข้อมูลภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นพวกโครงสร้าง เป็นเนื้อหา เป็นคุณลักษณะ เป็นคุณภาพของชุด ข้อมูลภูมิศาสตร์พื้นฐานพูดง่ายๆคือเป็นพวก geographic data ต่างๆนะคะที่เราจะต้องใส่ลงไป มีเรื่องของมาตราส่วนเนาะเพราะเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลพื้นที่ มันก็อาจจะต้องมีอัตราส่วนนิดนึงว่าโอเค หนึ่งหน่วยบนแผนที่เนี่ยเทียบกับอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นท่านที่เก็บสถิติทางข้อมูลทางภูมิศาสตร์เชิงสารสนเทศเนี่ยอาจจะเข้าใจนะว่าโอเคหนึ่งหน่วยบนแผนที่เนี่ยเราวัดกับอะไรนะคะ มีเรื่องของค่าพิกัดกรอบพื้นที่ด้านทิศตะวันตกทิศตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยมีค่าลัติจูดลองติจูดบอกเนาะว่าโอเค มาจากเมริเดียนตะวันตกเนี่ยอ่ะวัดไปตามเส้นศูนย์สูตรคือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาจากเมริเดียนภาคทางตะวันออกเนี่ยมีเส้นศูนย์สูตรเท่าไหร่นะคะ คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นที่จริงๆนะคะ ถึงสามารถใส่ได้เนาะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่รู้พวก latitude longitude ก็จะเป็นคนที่ทำพวก geographic data ต่างๆนะคะ มีเรื่องของความถูกต้องของตำแหน่งนะคะ ว่าโอเคตำแหน่งเนี่ยมี accuracy เท่าไหร่นะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นหน่วยทางภูมิศาสตร์เนาะซึ่งอันนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าจะต้องเป็นที่คนที่เชี่ยวชาญเรื่องของข้อมูลของทางภูมิศาสตร์จริงๆนะคะ ถึงสามารถใส่ข้อมูลเหล่านี้ได้ มีเรื่องของเวลาอ้างอิงเนาะว่าโอเค อ้างอิงว่าไอตัวข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เราเก็บวันที่เท่าไหร่เนาะวันสุดท้ายของเดือน สัปดาห์แรกของปีปฏิทิน เพราะว่าข้อมูลทางภูมิศาสตร์บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะไม่ว่าจะเป็นจากสภาพอากาศหรือว่าอะไรก็ตามนะคะยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนาะเขามีเรื่องของพายุมีเรื่องของสึนามิต่างๆเนาะข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะมันก็เลยจะจำเป็นจะต้องมีเรื่องของเวลาอ้างอิงว่าโอเค เราไปเก็บข้อมูลภูมิศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเมื่อไหร่นะคะ มีเรื่องของวันที่ปรับปรุงข้อมูลล่าสุดอย่างที่บอกไปเนาะมีเรื่องของวันที่กำหนดเผยแพร่ข้อมูลเนาะก็อาจจะต้องบอกนิดนึงว่าโอเค ข้อมูลเนี้ยเราไปเก็บมาล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็เราเผยแพร่เมื่อไหร่นะคะ มีเรื่องของ URL อย่างที่บอกไปเนาะว่าโอเค ข้อมูลเหล่านี้มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ไหม ถ้ามีก็คือให้ใส่ URL ที่เข้าถึงชุดข้อมูลได้ลงไปนะคะ แล้วก็มีภาษาอย่างที่บอกไปเนาะก็ต้องบอกนิดนึงว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยใช้ภาษาอะไรในการเก็บข้อมูล ภาษาไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้สามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเราเดินทางมาใกล้ถึงในการทำ TEMPLATE แล้ว ทีนี้เนี่ยเรามาบอกเงื่อนไขเนาะนิดนึงว่าในการทำ TEMPLATE เนี่ยเราทำอะไรได้หรือห้ามทำอะไรได้นะคะ เพราะว่า TEMPLATE เหล่านี้เนี่ยมันถูกกำหนดมาแบบคือเหมือนแน่นอนและชัดเจนแล้วว่าโอเคเขามี TEMPLATE มาให้ สิ่งที่เราห้ามทำเลยเนาะอย่างแรกคือห้ามเปลี่ยนชื่อแท็บชีตภายใน worksheet ของ TEMPLATE พูดง่ายๆคือ TEMPLATE เนี่ยมันจะมี worksheet ที่เป็น Excel sheet นะคะ ในชีตเนี่ยห้ามเปลี่ยนชื่อเด็ดขาดนะคะ ข้อที่ 2 คือหัวคอลัมน์ทั้งหมดต้องไม่เปลี่ยนไปจากที่กำหนด คือใน Excel sheet เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเป็นคอลัมน์มานะคะ ซึ่งในคอลัมน์ต่างๆเนี่ยเราห้ามเปลี่ยนหัวชื่อคอลัมน์เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาที่อัปโหลดขึ้นไปบนระบบเนี่ยมันจะเพี้ยนเนาะมันคือข้อมูลมันจะไม่ตรงว่าโอเค บนระบบมันจะขึ้นอะไร นะคะ ข้อ 3 คือต้องไม่สลับลำดับของหัวคอลัมน์อย่างที่บอกไปว่าห้ามเปลี่ยนข้อมูลภายในคอลัมน์เองนะคะพูดง่ายๆคือใน TEMPLATE เนี่ยเราห้ามเปลี่ยน TEMPLATE เลย เราใส่ได้แต่ข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็ จำนวนหัวข้อคอลัมน์เนาะต้องครบตามที่ template กำหนดในแต่ละ worksheet พูดง่ายๆเนี่ยในแต่ละ worksheet เนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นคอลัมน์มาให้นะคะ เราก็ต้อง ดูว่าเอ๊ะจำนวนหัวคอลัมน์เนี่ยมันหายไปไหมพูดง่ายๆคือ template เนี่ยที่เราโหลดมานะคะ เราห้ามเปลี่ยนแปลงเลยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ในคอลัมน์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมี drop down list ให้เลือกเนาะ ซึ่ง อ่ะถ้าสมมติว่า มันมีทางเลือกเนี่ยมากกว่าหนึ่งทางเลือกเนี่ย เราสามารถเพิ่มข้อมูลเนาะโดยการใส่เครื่องหมายคอมมาไปได้ สมมติว่า เราใส่ข้อมูลที่เป็นอ่ะประเภทเวลาไปแล้วโอเค เรามีการอัปเดตเป็นปี แต่ว่าเอ๊ะเรามีการอัปเดต2ครั้งนี่อาจจะใส่คอมมาไปว่าโอเค เป็นสัปดาห์ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ แล้วก็อันนี้เนี่ยสำหรับ template ที่ 2 โดยเฉพาะคือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทุก template เนาะไม่ว่าจะเป็น template ที่1 template ที่2เนี่ยต้องทำเหมือนกันหมด แต่ว่าสำหรับ template ที่ 2 เองเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างกันคือ อย่างที่บอกไปนะตัว Metadata เนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เป็น mandatory กับข้อมูลที่เป็น optional คือพูดง่ายๆคือเป็นคำอธิบายบังคับ แล้วก็เป็นคำอธิบายที่เป็นทางเลือกนะคะ อันนี้เนี่ยเราต้องกรอกคำอธิบายให้ครบตามที่กำหนดเนาะตัวยิ่งเฉพาะตัว mandatory ที่มี 14 อันเนี่ย อันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องกรอกให้ครบให้หมด แล้วก็ส่วนตัวทางเลือกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทชุดข้อมูลเนาะว่า เราทำชุดประเภทข้อมูลไหน ซึ่งเราสามารถพิจารณาได้ว่าเราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ หรือเราไม่รู้ข้อมูลตรงนั้นเราไม่สามารถกรอกได้จริงๆไอ้ตัวที่เป็น optional บางตัวเนี่ยเราอาจจะไม่กรอกก็ได้นะคะ ซึ่งตัว template เนี่ยเขามีการ fix header ไว้เนาะแถวที่ 1 ถึงที่ 5 เดี๋ยวเวลาเราเปิด template ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราเห็นเลยว่าโอเค หน้าตา template ที่2เนี่ยมันจะมีการ fix row fix column ไว้ แถวที่ 1 ถึงที่ 5 เนาะซึ่งแถวของข้อมูลเนี่ยเริ่มแถวที่ 6เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเปิดโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากการบรรยายนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเนาะมันจะมี field ที่มีตัวเลือกให้ว่าอื่น ๆ ระบุเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้คำว่าอื่น ๆ ระบุเนี่ย สามารถพิมพ์ค่าที่ต้องการลงไปได้เนาะยกตัวอย่างอย่างที่บอกไปเนาะ ความหน่วยความถี่ของการปรับปรุงข้อมูลอ่ะมันจะมีชั่วโมง มีเป็นนาที แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอัปเดตข้อมูลเร็วกว่านั้นเนาะเราอาจจะใส่ไปได้เลยด้วยคำว่ามิลลิวินาทีเนาะโดยที่ไม่ต้องเลือกคำว่าอื่นๆระบุ อันนี้เดี๋ยวให้น้องทำอันเดี๋ยวให้น้องแสดงตัวอย่างให้ดูอีกทีนะคะ อ่ะแล้วก็สำหรับข้อบังคับอีกอย่างหนึ่งของ template ที่2เนาะ อันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ว่าทางกรมประชาสัมพันธ์เองเนี่ยเรามี Data Set หรือว่าตัวหรือ Data Set ตัวหนึ่งเนี่ยมี Resource หลายอันให้กรอกเนาะใน template ที่2นะคะ ในการกรอก Dataset เนี่ย Dataset เราอาจจะกรอกแค่ชุดเดียวเนาะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของข้อมูลสถิตินะอย่างที่น้องยกตัวอย่างไว้ให้ เป็นข้อมูลสถิติงบประมาณ ใน template ที่1เนี่ยเราอาจจะใส่แค่อันเดียว เพื่อบอกให้รู้ว่าเรามีชุดข้อมูลสถิติเชิงงบประมาณอยู่นะคะ อันนี้คือใน template ที่ 1 แต่ใน template ที่2เนี่ยเราอาจจะต้องแยกย่อยเนาะแตกออกมาให้ครบนิดนึงว่าโอเค template ที่1เนี่ยเรามีชุดข้อมูลสถิติงบประมาณ แต่เรามีกี่ไฟล์ เรามีกี่ resource พูดง่ายๆคือบางทีเนี่ยงบประมาณเนี่ยเราทำเนาะไม่ได้ทำเป็นรายปี แต่ว่าทำเป็นรายไตรมาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะต้องใส่ให้เห็นนิดนึงใน template ที่2อะอย่างที่เห็นเนาะรหัสชุดข้อมูลเนี่ยเขาจะเป็นรหัสชุดข้อมูลเดียวกันนะคะ แต่ว่า ชื่อชุดข้อมูลของเขาเนี่ยอาจจะถูกจำแนกออกมา ยกตัวอย่างเช่นเนาะเรามีข้อมูลสถิติงบประมาณปี 66 นะคะ แต่ว่าใน template ที่2เนี่ย ในปี 66 เนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นรายปี เราทำเป็นรายไตรมาสอ่ะเราก็ใส่ไปเลยว่ามีข้อมูลงบประมาณเป็นข้อมูลดิบไตรมาสที่1อ่ะมีของไตรมาสที่ 2 มีของไตรมาสที่ 3 โดยที่รหัสชุดข้อมูลเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆคือชุดข้อมูลเดียวกันแต่มีหลาย resource อ่ะนะคะ